สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับบอมนะครับใน Image Head Tour นะครับคราวนี้นะครับมาเที่ยวนะครับกันที่ไร่ภูนับดาวจังหวัดสระบุรีนะครับก็ตรงนี้ก็มาทางเส้นมิตรภาพนะครับอยู่ตรงข้าม ฟาร์มวัวไทยเดนมาร์กนะครับที่นี่เป็นลานกางเต็นท์นะครับอากาศเนี่ยค่อนข้างดีมากๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นลานจอดรถก่อนที่จะเข้าไปด้านในนะครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ
ถ่ายคลิปได้ดี
ก็จะมี พี่ๆนะครับให้เราลงทะเบียนนะครับแล้วก็จะแจ้งเขาไปว่าเราได้เลขหมายเลขเช็คอินอะหมายเลขอะไรนะครับ ที่เขาแจ้งมาในไลน์ตอนที่เราแจ้งไปถ้าเกิดเราแจ้งไปก็จะง่ายต่อการเข้าร้านนั่นเองนะครับ ค่าบริการที่นี่นะครับหัวละ350 บาทนะครับแต่บังเอิญว่าทริปเนี้ยผมลืมหยิบไมค์มานะครับก็เลยอาจจะแบบใช้อัดเสียงแทนแล้วกันนะครับและลมที่นี่แรงแบบมากๆนะครับเดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศนะครับว่าในร้านจะเป็นยังไงบ้างนี่นะครับ โอ้โหอากาศเย็นมากนะครับแล้วก็ลมแรงตลอดทั้งวันเลยนะครับแต่ไม่แรงถึงแรงเกินไปนะแรงแบบเย็นๆนะครับส่วนมากพื้นที่จะเป็นเนินๆนะครับก็เลือกที่กางกันให้ดีๆตอนเข็นของกลับขึ้นมาเนี่ยค่อนข้างที่จะเมื่อยเลยทีเดียวนะครับ ต้องเตรียมร่างกายให้พร้อมนิดนึงอย่าลงไปเยอะมากนะครับเดี๋ยวขากลับจะลำบากนี่เต็นท์ของผมก็จะอยู่ตรงหลังเต็นท์สีเหลืองนะฮะเต็นท์โคดีแอค 10x10 นะครับเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศในเต็นท์นะครับ อันนี้ต้องขอโทษด้วยนะครับพอดีถ่ายมาเป็นแนวตั้งนะครับเพราะเอาไปลงใน story เฉยๆนะครับ ลืมถ่ายพอดีว่าแฟนผมตามมาทีหลังอันนี้มากับรุ่นพี่ที่ทำงานก่อนก็เลยมาแค่2คนก็ ค่อนข้างทุลักทุเลไม่ค่อยได้มีคนช่วยถ่ายช่วยถืออะไรเท่าไหร่ก็อาศัยเก็บบรรยากาศแล้วมาอัดคลิป ภาคทีหลังให้เพื่อนๆได้ชมบรรยากาศกันแทนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวต่อไปนะครับจะพามาดูที่สำคัญมากก็คือห้องน้ำนะครับกับห้องอาบน้ำก็อยู่บริเวณตรงนี้นะฮะ อยู่ข้างๆคาเฟ่นะครับอยู่ด้านหลังคาเฟ่ห้องน้ำที่นี่ต้องบอกเลยว่า อลังการแบบสุดๆนะครับใหญ่มากนะฮะมีห้องอาบน้ำแล้วก็ห้องส้วมเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนะครับเพราะว่าที่เนี่ยเป็นลานที่ค่อนข้างใหญ่นะฮะทำให้ต้องใช้ปริมาณที่เพียงพอนะครับแต่ถึงอย่างนั้นเวลาเรามาเวลาพวกพีคๆเนี่ยก็ถือว่าต้องยืนรอในห้องอาบน้ำเหมือนกันเพราะว่าคนนี้ค่อนข้างเยอะเลยครับ นี่นะครับเลยมาด้านในนะครับด้านขวาก็จะเป็นห้องส้วมหรือชักโครกนั่นเองส่วนด้านซ้ายนะครับก็จะเป็นห้อง shower หรือห้องอาบน้ำนะครับที่นี่มีน้ำอุ่นทุกห้องนะครับห้องน้ำนี่มีเป็น10เลยนะครับส่วนด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นโซนกลางเต็นท์นะครับของอีกฝั่งหนึ่งโซนกลางเต็นท์ของที่เนี่ยเขาจะมีทั้งหมด2ฝั่งนั่นเองนะครับแล้วก็มีเหมือนถนนกั้นกลางเป็นห้องน้ำเป็นคาเฟ่เป็นมินิมาร์ทนะครับคั่นกลางเราก็เลือกได้ว่าจะเอาโซนไหนนะครับเรามาดูกันที่คาเฟ่กันต่อนะครับ ผมให้ดูด้านหน้าก่อนนะครับตรงนี้ก็จะเป็น โซนที่ตักน้ำแข็งนะครับ ถ้าเราไปชำระด้านในนะครับ ว่าซื้อน้ำแข็ง1ถุง2ถุงเนี้ยก็มารับน้ำแข็งได้ที่ด้านนอกนั่นเองนะครับ ถุงละผมไม่แน่ใจน่าจะ10 บาทมั้งนะฮะ อันนี้ก็เป็นด้านในของมินิมาร์ทนะครับ ก็มีทั้งเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับ อาหารสดนะครับ อาหารฟรีซแช่แข็งไว้เยอะแยะมากมายเลยนะครับ มีให้เราเลือกสรรนะครับ ไปประกอบอาหารนะครับ ในช่วงยามเย็นของเรานะครับ หรือว่าจะช่วงไหนก็ได้ที่เราตั้งแคมป์กันนั่นเองนะครับ ก็ลอง pause นะครับ แล้วก็ดูราคาแล้วกันนะว่าเท่าไหร่กันบ้างนะ อุปกรณ์นะครับ สิ่งอำนวยความสะดวกมีครบเกือบจะทุกอย่างเลยทีเดียวนะครับ สบู่นะฮะ มีหมดที่รองนอนก็มีนะ นี่ผักสดอาหารสดก็มีนะครับ ส่วนตรงด้านนั้นก็คือแคชเชียร์นั่นเอง ส่วนโซนต่อไปที่เราจะดูนะครับ ก็จะเป็นโซนของคาเฟ่นะครับ ของไร่ภูนับดาวนะ ก็จะเป็นเหมือนห้องกระจกนะครับ ที่ข้างในเนี่ยหรูหรามากๆเลย ส่วนด้านระเบียงด้านนอกนะครับ ก็จะเป็นชานยื่นออกไป ให้แบบว่าคนที่อยากจะนั่ง outdoor นะครับ ชมบรรยากาศก็สามารถมานั่งตรงนี้กันได้นะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นด้านในของคาเฟ่นะครับ บอกเลยว่าแอร์เย็นมากนะครับ ใครที่เหน็ดเหนื่อยกับการกางเต็นท์นะครับ เข้ามาสั่งเครื่องดื่มเย็นๆนะครับ แล้วก็นั่งพักผ่อนกันได้สักแป๊บหนึ่งนะครับ ค่อยไปลุยกันต่อนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะให้ดูเมนูนะครับ ก็ลอง pause ดูแล้วกันนะครับ ว่ามีอาหารอะไรบ้าง ราคาเท่าไหร่ยังไงกันบ้างครับ ลอง pause ดูตรงนี้นะครับ ผมก็เดี๋ยวสั่งเครื่องดื่มมาชิมกันครับ อันนี้เมนูอะไรครับ
อันนี้บ๊วยโซดา
บ๊วยโซดา รสชาติ
เดี๋ยวสี่คน
<laughs> ส่วนของผมนี่ เลมอนโซดานะครับ เต็ม10ให้เท่าไหร่ครับ
8
8 ถือว่าไม่เร็ว เดี๋ยวรอ รีวิวอาหารต่อ
ไม่หวาน
ไม่หวานมาก
เป็นรสแบบบ๊วยเค็มแล้วก็ซาโซดา
ไอ้เหี้ย รักสุขภาพด้วยเมนูนี้
ไม่หวานไม่หวาน
อันนี้เลมอนโซดานะครับ แก้วเท่าไหร่นะเดี๋ยวไป pause ดูเมนูแล้วกัน เมื่อกี้ถ่ายเมนูให้ดูแล้ว ไป pause ดูกันเอาเอง นี่บรรยากาศร้านดูดีมาก ที่สำคัญแอร์เย็นเจี๊ยบ <laughs> แล้วกางเสร็จแล้วก็มานั่งพักตรงนี้ได้นะครับ เดี๋ยวรอรีวิวรสชาติอาหารอีกสักครู่หนึ่งนะครับ
เดี๋ยวเล็กอย่างหนึ่งนะ
นี่ มาแล้ว อันนี้เลยนะข้าวผัดต้มยำกุ้ง
ข้าวผัดต้มยำกุ้ง
เป็นรูปดาวด้วย
อ่า เป็นกุ้งตัวใหญ่มาก
เดี๋ยวรอ อีกอย่างหนึ่งแล้วค่อยรีวิวพร้อมกันเลย
เฮ้ยน่ากิน
สั่งไป2เมนูนะครับยำไส้กรอกเยอรมัน
ยำไส้กรอกเยอรมัน
แล้วใครจะชิม คนแรก
อะดิ
<laughs> มาแต่แอดชิมเอง มาเริ่มที่ไส้กรอก อะไรนะเยอรมันยำไส้กรอกเยอรมันรมควัน อร่อยไส้กรอกหอมมากแล้วก็ รสยำอ่ะ กลมกล่อมไม่เปรี้ยวไม่เผ็ดไม่อะไรเกินไป แบบกลมกล่อมไม่มีรสชาติไหนฉีกอ่ะ ต่อไปนะครับ อันนี้ข้าวผัดต้มยำกุ้ง ข้าวผัด รสชาติไม่เผ็ดมาก แต่ข้าวแห้งไปหน่อย เดี๋ยวคอเราแห้งไม่รู้เพราะกางเต็นท์มาเหนื่อยมาก
ไหนโชว์กุ้งหน่อยโชว์กุ้ง
แต่กุ้งตัวใหญ่ดี กุ้งดีมากกุ้งเด้งๆเลยอ่ะ ขออีกคำหนึ่ง คนไม่กินเผ็ดกินได้ รสชาติดี ไปขอกินก่อนนะครับค่อยไปดูบรรยากาศต่อ ส่วนตรงนี้นะครับเป็นลานนะครับเอาไว้จัดมินิคอนเสิร์ตนะครับถ้าเสาร์อาทิตย์เนี่ยเขาจะมีมินิคอนเสิร์ตมาเล่นนะครับก็จะอยู่บริเวณด้านข้างของโซนคาเฟ่นั่นเองบรรยากาศก็ครื้นเครงมากๆนะครับระหว่างนี้นะครับเราก็ไปสั่งหมูกระทะไว้นะครับเดี๋ยวช่วงเย็นก็ไปรับหมูกระทะมาทานกันที่เต็นท์กันนะครับ ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศช่วงมาสัก 6:30 นะครับ แสงก็ประมาณนี้
ต้องทำไงอ่ะต้องสนใจกล้องไหม
ต้องสนใจกล้องไหม <laughs> พูดอะไรหน่อยก็ได้ไหม นี่ คนก็ค่อนข้างเยอะครับวันนี้เป็นวันเสาร์ที่ 7ไม่ใช่อันนี้คือเราเป็นผู้ประสบภัยใช่ไหม <laughs> มานั่งกางเต็นท์กัน <laughs> เดี๋ยวรอหมูกระทะก็ได้ประมาณ 6:30 หมูกระทะได้กี่บาทนะพี่พึ่ง
จำไม่ได้แล้ว
<laughs> ประมาณ500ประมาณนะ
นู่นน่ะไข่ไก่ที่นี่สาม
3 ลูก 10 บาท3 ลูก 100 3 ลูก 20 บาทนะครับไข่ไก่เดี๋ยวเรามาดูหมูกระทะนะว่าหน้าตาเป็นไงคุ้มหรือไม่นะครับ
ตกใจ300
มารอชมกันนะครับ
ขโมยไก่เลยไหมเนี่ย
พกแต่ลอยมาด้วยหรือเปล่า
อันนี้ก็ช่วงประมาณทุ่มหนึ่งนะครับมีมินิคอนเสิร์ตด้วยนะครับ
มีใครฟังเพลงเรื่องคุณปีบ้างหรือยังฮะ
เสาร์อาทิตย์เนี่ย นี่เห็นไหมมีเครื่องเสียงครบชุดนะฮะ
ยังโอเคแสดงว่าผมรอดครับ
ใครสนใจก็มานั่งกันได้ ดูห้องน้ำตอนกลางคืนนี้ หรูมากเลยนะห้องน้ำตอนกลางคืน <laughs> เดินไปเอาหมูกระทะ
เอาเพลงที่
อากาศเย็นมากครับตอนนี้
ที่ไม่ใช่ของนักร้อง
ไปเอาหมูกระทะมากินกัน ระหว่างรอหมูกระทะนะครับพี่เขาบอกว่าจะได้ 6:30 เราไปตอนทุ่มหนึ่งเขาบอกว่าหมูกระทะหมดแล้ว ต้องรออีกรอบหนึ่ง ใช่ก็ต้องแบบเดินกลับไปกลับมาก็เลย ทอดหมูกินไปก่อน ซื้อหมูที่ร้านเขานั่นแหละที่ตรงมินิมาร์ท นี่แล้วก็กินกับ กิมจิ อร่อยใช้ได้เลยคือขนาดหมูไม่ได้หมักนะผัดกับเนยใส่น้ำปลานิดนึงอะไรเงี้ย ใช้ได้ลองท้องไปก่อน เดี๋ยว ต้องรออย่าลืมเอาใบเสร็จไปด้วย ที่ซื้อตอนแรกเราต้องซื้อตั้งแต่ช่วงแบบ บ่ายๆหรือกี่โมงก็ได้เราซื้อไปก่อนแล้วถึงค่อยเอาไปแลกทีหลัง นะครับ กินกับ นี่ไปก่อน นี่
อร่อย
พอยัง
พอแล้วอ่ะ นี่นะครับ ที่ทุกคนรอคอย ก็จะได้ชุดละ 499 บาท รวมมัดจำ100 ก็คือ 399 แหละ ถ้าเอาเตาไปคืนก็จะได้เงินคืน 100 บาท ได้เยอะไหม
เยอะอยู่นะ
เออ มันก็ถือว่าเยอะอยู่นะ
รสชาติดีด้วย
นี่ อันนี้กิมจิไม่เกี่ยวนะ แต่น้ำจิ้มบอกว่าเขาบอกว่า เหมือนอะไรนะก็วาสนา อย่างนั้นเชียว เป็นไงครับ
เหมือนหลายๆร้าน
ทำไมมากางเต็นท์ต้องคู่กับหมูกระทะ เพราะกินง่ายใช่ไหม นะ ก็ ขอฝากบรรยากาศค่ำคืนนี้ไว้กับหมูกระทะแล้วกันนะฮะไว้ เจอกันตอนเช้า สวัสดีครับ
ก็สวัสดีตอนเช้าด้วยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบรรยากาศหน้ามินิมาร์ทนะครับ ซึ่งมีพระสงฆ์นะครับ มาให้เราได้ทำบุญใส่บาตรกันด้วยนะครับ ตอนนี้ผมก็นำเตาหมูกระทะมาคืนที่หน้ามินิมาร์ทนะครับ เราก็จะได้รับมัดจำคืนนะครับ เป็นจำนวน 100 บาทนั่นเองนะครับ แล้วก็จะแวะพาเพื่อนๆนะครับ ไปชมโซนด้านหลังครับ ก็เป็นโซนกางเต็นท์เช่นเดียวกันนะครับ บรรยากาศนี่ก็ดีไม่แพ้กับฝั่งตรงข้ามเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นแปลนให้ดูนะครับว่าที่เนี่ยใหญ่แค่ไหนนะครับ แล้วว่ามีโซนตรงไหนให้เราได้กางบ้างนะครับ ก็ได้ชมบรรยากาศคร่าวๆไปแล้วนะครับสำหรับบรรยากาศของไร่ภูนับดาวนะครับลานกางเต็นท์ที่สระบุรีนะครับยังไงผมก็ต้องขอลาเพื่อนๆนะครับ ไปกับบรรยากาศการทำอาหารนะครับ ในช่วงเช้าของเต็นท์ผมนั่นเองก็เป็นกุ้งผัดกระเทียมนะครับใส่เนยด้วยกุ้งก็ซื้อมาจากมินิมาร์ทนี่แหละกุ้งถือว่าสดใช้ได้นะครับ อร่อยดีเลยทีเดียวนะครับยังไงต้องฝากเพื่อนๆนะครับ ติดตามช่อง Image Head Channel ให้ด้วยนะครับ จริงๆเป็นช่องรีวิวโมเดลของเล่นนะ อันนี้ก็ทำแยกเป็น Image Head Tour นะครับ ก็พาเพื่อนๆไปเที่ยวกันบ้างนะครับ
ไม่ใส่กุ้ง
ยังไงก็ขอฝากเพื่อนๆสนับสนุนช่องเราด้วยนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ